สังฆังปูเชมา ธัมมังนามัสสามิ
เตรียมตัวสมาทานศีลพร้อมกันครับ
ตาติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณะทะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สามิ ตติยัมปิพุทธังสรณามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจา
อวิจิตตจิตตาปริตังปนัน ตุ โรวยามบทัน ตา
ทังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังทังสรณังคัจฉา มิสัมพุทเทอาทเวสัจจะปัญญาสัจจะจตุเวสติสหัส อาสสตสหัสสาทินโยจตุเสกิโต สุภาสิตาสยาวาจาเอตัมมังกรโมตัม มังเอตัมมังกรโมตมังเอตาติสานิกาตนาคโรปุณโณ อังคุลิมา โทจะอุภาลีนันตสีวลีเทราปัญจหิเมชาตาเรตุมังสัพเพเทมหาปุริสาสภาหิเจวันมันโตสุขโต สุราโค จิตานุภาโวสตังโหตมังวรังปริรา โภปสมนังธรรมเตเชนะ สัจจันตุปัตถวาสัพเพโรคาโวปส เมตุเต นัตถิเมสรณัง นัตถิตัสมาโสทิภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกมนาโพสกุณาสสัทโทปาปะคะโหโทสุปินังกตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิมิตังภวมังคลานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะครับอิมานิ มายัง
เอาเครื่องเทศเลยครับผม เชิญนะครับ พี่บอยไปลูกไป โอ้นี่ เก่งเก่งเก่งอ่ะ เอาเอาดอกไม้ด้วยลูก อ่ะเสร็จแล้ว
อิโต ทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตปา จันโท วิราชันตุสัพพะโรโควิติอายุวันโนสุขังตินัง
รัตนานัง
อานุภาเวนะจตุราสิติสหัสธัมเมเตอันตรายาสัพเพสิริวัฒโกยสวัฒโกภรวัฒโกวันวัฒโกสุขวัตุสัพ
มังคลังราคันตุสัพพเทวังวิชโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปทวิสังคานิกัตตวานรปันตะเท ปาทักขิเน
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านถ้าอยากจะไปทำบุญทำกุศลก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ อ่าต่อไปก็กราบลาพระสงฆ์พร้อมกันครับ